การบอกว่าปวดเรื้อรังเนาะตรงบริเวณของข้อมือตอนแรกเนี่ยเคยปวดด้านนี้ตอนแรกปวดด้านนี้แต่ตอนนี้มาปวดด้านนี้ปัญหาอย่างหนึ่งคืออุ้มลูกแล้วก็ทำอาชีพปั่นน้ำขายต้องใช้ข้อมือตลอดเวลาเนาะเนี่ยแล้วก็ตรงนี้กดเจ็บอยู่ตรงนี้เลยนะตำแหน่งที่กดเจ็บอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยปัญหามันเกิดจากเป็นปลอกหุ้มเส้นเอ็นที่มันมีการอักเสบนะเนี่ยเดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะครับว่าตำแหน่งนี้นะอันนี้เราเนี่ยอันนี้อันนี้กระดูกเส้นเอ็นตรงนี้ปกติดีนะพอปกติดีอันนี้เริ่มนี่พอมาถึงตรงนี้เห็นไหมเอ็นมันบวมขึ้นมาเลย ที่มันบวมเนี่ยคืออันนี้คือเส้นเอ็นเนี่ยปกติแต่ดำๆเนี่ยเป็นน้ำเขาเรียกเป็นปลอกหุ้มเอ็นอักเสบเนาะก็คือตรงนี้ที่ดำๆเนี่ยมันเป็นน้ำที่เกิดจากการอักเสบของปลอกหุ้มเส้นเอ็นนะครับตรงนี้นะ เลยทำให้คนไข้เนี่ยมีอาการเจ็บค่อนข้างเยอะเนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็นภาพแนวแนวนอนอันนี้เส้นเอ็น อันนี้เป็นน้ำที่มีการอักเสบสองจุดนี้นะเนี่ยเดี๋ยวเราจะฉีดยาลดอักเสบให้คนไข้นะครับเพื่อลดการปวดเนาะ เนี่ยตรงนี้นะ นี่เราไม่ได้ฉีดเข้าเส้นเอ็นนะ นิดหนึ่งนะเห็นเข็มไหมฮะเนี่ยตรงนี้